สวัสดีครับผมนะครับวันนี้อยู่หน้างานนะครับมา service ลูกค้านะฮะ ชุดนี้ลูกค้าติดตั้งมาปีกว่าแล้วนะครับในครบรอบ1ปีหรือว่า2ปีก็จะมี การ service นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ ช่างวิทย์ครับกำลัง service อยู่นะฮะให้ทำความสะอาดปัดเป่าระบบไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ มาปัดฝุ่นนะครับไปดูกัน เนี่ยครับช่างวิทย์ครับผมทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับนี่ครับ มี FC ด้วยนะช่างวิทย์มี FC ด้วยนะครับ นี่เป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
มันคืออะไร
<laughs> อันนี้ฝุ่นนะเรา อินเวอร์เตอร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าพื้นที่งานติดตั้งเนี่ยมันฝุ่นเยอะนะฮะ ลูกค้าอยู่ข้างนอกครับลุงวีครับนู่นครับผม นะฮะลุงวีใช้บริการมานะครับทั้งชุดปั๊มแล้วก็ชุดใช้ในบ้านนะฮะมาดู control ชุดชาร์จกันหน่อยนะครับ MPPT ครับพี่60 แอมป์ข้างบนแผง 4 แผงนะครับ4แผงตัวนี้300กว่าวัตต์แบบ mono 4แผงอยู่ข้างบนหลังคานู่นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น surge protection กันฟ้านะครับ เบรกเกอร์แผง overload breaker นะครับ charger MPPT 60 แอมป์รองรับได้ถึง6แผงนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในตู้ช่างวิทย์กุญแจเปิดแบตนิดนึง เก็บไว้อย่างดีครับแต่ แบตเตอรี่เนี่ยโอเคตัวนี้เป็น Cat L นะลิเธียม NMC 100 แอมป์ตอนนั้น24 โวลต์เนี่ยครับปัดฝุ่นออกมาเพราะว่าถ้าฝุ่นเกาะเยอะเนี่ยพัดลมระบายอากาศมันฝืด นะฮะก็จะให้ช่างค่อยๆปัดเอานะครับ นี่ครับอันนี้หม้อแปลงเชอรอยครับของ เพียวไซเวฟครับ อจก.อำนาจเซ็นเตอร์ครับผมนะฮะ 1,500 วัตต์ 24 โวลต์นะครับตู้เย็นนะครับพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวบริหารจัดการเอาพี่ตัวนี้ถ้าใช้6แผงเราเพิ่มแบตไปอีก1โมดูลนะครับ1โมดูล การผลิตไฟ คือแผงผลิตไฟได้เต็มกำลังอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรากดแอมป์ชาร์จไว้ให้เหมาะสมกับแบตของเราไม่ให้ชาร์จ แอมป์สูงจนเกินไปนะครับแบตมันจะมีปริมาณกระแสที่เข้านะครับตามที่มันสมควรอยู่นะครับผมชาร์จที่ 30% พอนะครับตัวนี้ของ Cat L นะครับไม่ใช่811 811 เป็นรุ่นล่าสุดนะฮะ ในการเดินระบบครับผมนะฮะตอนนั้น จัดการให้รวมทั้งเดินระบบไฟบางส่วนด้วยนะครับแยกเป็นบ้านน็อกดาวน์นะ บ้านน็อกดาวน์ครับ อันนี้จะถอดข้างหลังด้วยใช่ไหม บางจุดมันเข้าไม่ถึงนะฮะ ลองดู แล้วก็วันนี้มีสวิตช์ปั๊มหอยโข่งอยู่ข้างนอกครับ นะครับปั๊มหอยโข่งนะฮะเอาไป เอาส่งเช็คครับนะครับมอเตอร์น่าจะฝืดนะฮะแต่ก็มีตัว spare ติดตั้งให้ใช้ต่อนะครับ นี่คือบริการของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนงานติดตั้งมันต้องบริการให้เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะหมดประกันแล้วเราก็ต้องให้ลูกค้าเช็คระบบนะครับ สำคัญที่สุดเลยการพวกปัดฝุ่นฮะเวลาเราใช้งานไปสักพักหนึ่งมันจะมีฝุ่นเข้าหรือจิ้งจกเข้าเนี่ยเป็นตัวอันตรายของระบบมาก เราต้องกันตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใช้งานเองต้องทำความสะอาดดูแลระบบตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ช่างก็ ไม่ได้ถอดซ่อมถอดอะไรนะเพราะว่าตัวเนี้ยเราถอดมาปัดฝุ่นนะครับถ้าเสียเราส่งซ่อมอย่างเดียว ปัดฝุ่นแล้วดีขึ้น <laughs> ดีขึ้นแน่นอนนะฮะ โอ้ โอเคเรียบร้อยยังช่างวิทย์ โอเคเราประกอบคืนทีนี้เราประกอบเข้าคืนเดี๋ยวผมเช็คหน่อยโอ้ดีขึ้นเยอะเลย โอเค ประกอบผิดอีก <laughs> นี่ครับใครสนใจระบบครับตอนนี้นะครับระบบนี้เป็นลิเธียมแต่ไม่ใช่811เป็น NMC นะครับ เป็นตัวก่อนนะครับ100แอมป์24โวลต์ปัจจุบันให้เป็น140แอมป์นะครับแต่ราคาก็จะอัปเกรดสูงขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมีหลายตัวนะครับแต่ที่ผมใช้โดยส่วนมากก็เป็นหม้อแปลงเชอรอยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ชุดชาร์จตัวนี้เป็น60แอมป์สามารถเพิ่มแผงได้อีก2แผงนะฮะชุดนี้ นะครับชุดนี้ตอนนั้นเนี่ย 80,000 ปลายๆเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับราคาสูงขึ้นนะฮะแล้วก็ใครที่สนใจระบบนะครับรวมงานติดตั้งงานประกันก็ให้เพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้จาก1ปีเป็นปีครึ่งนะฮะแล้วก็ชุดที่ใช้แอร์หลักเกิน 200,000 นะจะอยู่ที่งานประกันอยู่ที่ทั้ง2ปีนะครับงานประกัน2ปีตัวนี้งานประกันปีครึ่งนะครับ บริการหลังการขายให้ตลอดการใช้งานเนี่ยครับมา service อันนี้หมดประกันไปแล้วแต่เรามา service นะครับมา service มาดูระบบมาเช็คระบบให้นะฮะหรือว่าอุปกรณ์มีปัญหาก็เข้าไปเช็คให้แต่หลังหมดประกันเนี่ยลูกค้าจ่ายค่า service เองทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นงานโซล่าเซลล์ออฟกริดติดตั้งเนี่ยมันต้องดูแลแทบจะทุกปีนะฮะอุปกรณ์มันมีอายุการใช้งานอย่างเช่นแบตเตอรี่เนี่ย นะครับ ไม่ได้ใช้ได้ปีเดียวนะครับคิดไป 3-5 ปีนะครับประมาณนี้ก็ work แล้วใช้งานดีๆ ดึงไม่มากนะครับต่อใน1 loop 1วันเนี่ยเรียกว่า DOD ดึงใช้ไม่เยอะการใช้งานก็เพิ่มไปอีกอายุการใช้งานก็เพิ่มไปอีกนะครับชุด control ต่างๆเราเอาอย่างดี MPPT นะฮะแล้วก็มี consumer นะครับมีลง ground นะครับมี overload breaker protection การใช้กระแสไฟฟ้าเกินนะครับตัวนี้4แผง MPPT 60 แอมป์ นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียม100แอมป์อินเวอร์เตอร์ 1,500 วัตต์นะครับตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวบริหารเอานะครับช่วงหน้าฝนจะใช้ไฟได้น้อยนะครับหน้าฝนจะใช้ไฟได้น้อยเพราะว่าผลิตไฟได้น้อยนะครับระบบ ที่ใช้ไฟได้มากกว่านี้ก็มีนะครับ ราคาก็สูงขึ้นทักทายกันเข้ามาได้ครับผมขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยที่ใช้บริการบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ งานต่อไปที่โคราชนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็เป็นงานออฟกริด 5 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนั้นใช้แอร์นะครับ แล้วก็แบตเยอะกว่านี้ งานนี้ service แล้วก็ดู อันนี้ service แล้วก็ดูแลกันไปเรื่อยๆต่อนะครับ ไม่ทิ้งนะครับ ไม่ทิ้ง ถ้าลูกค้าแจ้งมาว่ามีปัญหานะ เว้นแต่ว่ามีปัญหาแล้วไม่ได้แจ้งเนี่ย เราก็ยากเหมือนกันนะครับ มีปัญหาให้แจ้งมานะครับ ถ้าติดตั้งกับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ โอเคครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดโคราชอุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือ FC ที่อยากให้ไปติดตั้งระบบให้รายละเอียดงานติดต่ออยู่ใต้คลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ